เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GoriKingChannel นะครับ วันนี้เนี่ยก็ตามปกคลิปเหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ trick ในการตั้งค่าโปรแกรม OBS Studio กันเนาะว่าจะทำยังไงให้มันอัดลื่นๆ อัดชัดๆ อะไรอย่างนี้นะครับผมสตรีมมิ่งแบบ Full HD แบบเต็มๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาจะมีขั้นตอนใดบ้างนั้นเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ มาขั้นตอนแรกก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยครับผมก็จะขึ้นมาที่หน้าต่างแบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นปี 2023 แล้วนะครับผม พอได้มาหน้านี้แล้วเนี่ยถ้าใครยังไม่ได้ setting scene กับ source เนี่ยก็ setting ให้เรียบร้อยนะครับผมอย่างอันแรกก็คือเพิ่ม scene มาก่อนบวกกดบวกตรงนี้นะครับผมแล้วก็เขียน scene ไปเลยครับผมว่า scene นี้ชื่ออะไรนะฮะ จากนั้นก็กดโอเคไปได้เลยนะครับผม พอเสร็จจากช่องที่ 1 แล้วนะครับผมก็ให้ขยับมาดูที่ช่องที่2นะครับตรงคำว่าซอสตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนหลักๆอยู่2ซอสนะครับผมมากดที่บวกนะครับ พอกดบวกมาแล้วเนี่ยก็เลื่อนมาคลิกที่ตรงนี้เลยนะครับผม Game Capture ตรงนี้นะครับกดไปเลยครับ1ครั้งนะฮะพอกดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะให้เราเนี่ยทำการสร้างชื่อซอสนี้นะครับว่าจะให้ชื่อว่าอะไรนะครับในส่วนตรงนี้มันก็คือ Game Capture ผมก็ตั้งชื่อไปว่า Game Capture ตามเขาเลยนะครับพอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับผมก็กดโอเคได้เลยครับผม พอขึ้นมาที่หน้าต่างนี้เนี่ยเราก็มาดูที่โหมดนะครับผมแล้วก็เลือกเป็น Full Screen Application เนาะ อันแรกเลยนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับผมเราก็ไม่ต้องติ๊กอะไรเพิ่มก็ได้นะครับผมเขาก็ติ๊กมาให้เราแล้ว2ตัวเนาะก็คือ Capture Cursor กับ Use Anti Cheat ตรงนี้นะครับในส่วน Capture Cursor นี่ก็คือแบบในเกมเราก็จะเห็นเมาส์ขยับไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมถ้าใครไม่อยากให้เห็นก็ปิดไปได้นะครับแต่ถ้าใครอยากให้เห็นก็กดเปิดไว้นะฮะจากนั้นเนี่ยกดโอเคไปได้เลยนะครับผม นี่มันก็จะมีซอสให้เรามา1ซอสแล้วนะครับก็คือ Game Capture Source เนาะแต่ก็ยังไม่หมดนะครับก็ยังมีอีก1ซอสที่สำคัญมากๆนะครับผมก็คือ Display Capture นั่นเองนะครับโดยขั้นตอนก็คือกดไปที่บวกเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เลื่อนมาที่ตรงนี้นะครับ Display Capture ตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับพอกดเข้ามาแล้วเนี่ยก็เหมือนเดิมครับผมจะตั้งชื่อก็ได้ไม่ตั้งชื่อก็ได้นะครับผมกดโอเคไปได้เลยครับ พอกดโอเคเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีเมนูให้เราเลือกนะครับอันแรกก็คือ Capture Method ตรงนี้นะครับเราก็ตั้งเป็น Automatic ไปก็ได้นะครับผมส่วนหัวข้อ Display ตรงนี้นะครับมันก็คือหน้าจอของเรานะครับถ้าคอมเรามี1จอเนี่ยมันก็จะมีตัวเลือกแค่ตัวเดียวนะครับแต่ถ้าใครต่อ2จอ3จอมันก็จะมีตัวเลือก 2-3 ตัวเลือกขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ต้องดูชื่อของเพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆใช้จอตัวไหนอยู่นะครับ ในส่วนตรงนี้ผมก็จะเลือกจอที่ผมจะอัดนะครับก็คือจอนี้นั่นเองนะฮะ กดไปเลยครับผม ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับก็คือ capture cursor เหมือนเดิมก็คือ capture ตัวเมาส์ขยับขยับตรงนี้นะครับถ้ากดปิดไปมันก็จะไม่เห็นนะครับสังเกตนะครับไม่เห็นเมาส์ขยับในหน้าจอนะครับ กดเลือกไปนะครับผมจะได้เห็นกันทุกคนนะครับ จากนั้นกดโอเคไปได้เลยครับผม ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดล็อกไปเลยครับผมไม่ให้มันขยับนะครับล็อกไปเลยนะฮะ แล้วก็ไอคอนลูกตาตรงนี้นะครับผมมันก็คือการปิดเปิดนั่นเองนะครับผมอย่างเช่นนะครับผมอยากอัดแค่เกมผมก็ปิด Display ไปได้นะครับผมหรือว่าผมอยากอัดแค่ Display Capture อย่างเนี้ยเห็นแค่หน้าจออย่างเนี้ยไม่อยากเห็นเกมก็ปิดเกมไปได้อะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้ก็เอาไว้สำหรับคนที่ไม่อยากให้คนอื่นเห็นหน้าจอ Display ของเราอะไรเงี้ยอาจจะรกหรือว่าอาจจะเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยก็ปิด ไปได้นะครับถ้าใครอยาก stream เกมแล้วไม่อยากให้คนอื่นเห็น Display เนาะ แต่ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับผมก็เปิดทั้ง2ตาก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับ2ซอสหลักๆนะครับผม ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไป setting แล้วนะครับผมมา กดไปที่ setting ได้เลยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับกดไปเลยครับ พอกด setting เข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นเมนูของ general เนาะก็มันจะให้เราเปลี่ยนภาษาได้นะครับผมแต่ผมก็จะตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วมันยังมีให้เราเปลี่ยนธีมด้วยนะครับผมนี่เราจะเป็นธีมอื่นก็ได้นะครับตามความชอบเลยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับนี่ผมจะเปิดให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ แต่ผมเนี่ยจะตั้งเป็น default นะครับผมก็คือน้องยามิ default ตรงนี้นะครับผม พอตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ยส่วนอื่นเนี่ยก็ไม่มีอะไรให้ตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับผมก็ให้มันตั้งค่าเป็น default ของเขาไปเลยนะครับ แล้วก็กด apply ไปได้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมก็คือเมนูของ Stream นะครับผมนี่เขาบอกก่อนนะครับผมว่าเมนู Stream ตรงนี้เนี่ยถ้าใคร อัดคลิปอย่างเดียวไม่ได้ stream ก็ข้ามไปได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครอยาก stream ก็ทำตามผมได้นะครับ อันแรกนะครับผมถ้าใครอยาก stream นะครับก็มาดูที่ Service นะครับผมตรงนี้นะครับก็ให้เราเลือกแพลตฟอร์มของเราไปนะครับว่าเราจะ stream ลงแพลตฟอร์มไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น Twitch Facebook หรือว่า YouTube นะครับผมก็เลือกได้ตามนี้เลยนะครับในส่วนตัวผมเนี่ยผมก็จะเลือกเป็น YouTube เนาะ ส่วนเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับก็ให้มันเป็นค่า default มันไปนะครับ จากนั้นนะครับให้มากดที่ตรงนี้นะครับ connect account ตรงนี้นะครับเราต้อง connect account YouTube เราเข้ากับตัว OBS ด้วยนะครับผมกด connect account ไปเลยนะครับ พอกด connect account ไปแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งมาที่หน้าต่าง Chrome หรือหน้าต่างเบราว์เซอร์ของเรานะครับ ก็ให้เราเลือกบัญชีของเรานะครับว่าเราจะใช้บัญชีไหน stream นะครับในส่วนตรงนี้ผมก็จะใช้เป็นช่องรองของผมนะครับก็คือช่อง Cast Game Stream Game ของผมนั่นเองนะครับในช่องนี้ผมก็จะเลือกช่องของผมไปนะครับผมถ้าใครไม่มีแบบนี้ก็ให้กดล็อกอินก่อนนะครับพอกดเข้ามาแล้วนะครับผมมันก็จะถามเรานะครับว่าเราเนี่ยอนุญาตให้ OBS เข้าถึง Account นี้ไหมนะครับ Account YouTube ไหมนะครับเราก็กดดำเนินการต่อไปเลยครับผม นี่พอกดดำเนินการต่อไปแล้วมันก็จะขึ้นว่า complete successful แล้วนะครับผมก็ปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยนะครับ นี่มันก็จะเขียนว่า connected account แล้วก็เป็นชื่อช่อง YouTube ของเรานะครับ ช่องนี้ใครยังไม่ไปดูก็ไปดูได้นะครับ เป็นช่อง stream เกมของผมเองนะครับผม พอเพิ่ม account เสร็จแล้วเนี่ยกด apply ไปได้เลยครับผม แล้วหน้าต่างแชทก็ปิดไปก่อนได้นะครับจากนั้นไปที่เมนูถัดไปเลยนะครับผมเมนู output นั่นเองนะครับ ในหน้าต่างเมนู Output เนี่ยก็เป็นหน้าต่างเมนูที่สำคัญมากๆนะครับผมก็สามารถทำตามผมไปได้เลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เราเปลี่ยน Output Mode ก่อนนะครับให้เป็น Advanced นะครับเปลี่ยนจาก Simple เป็น Advanced นะครับ พอเปลี่ยนเป็น Advanced เสร็จแล้วเนี่ยก็มาที่หน้าต่าง Streaming นะครับในหน้าต่างนี้เนี่ยก็ให้เราเลือก Audio Track เป็น1 track เท่านั้นนะครับผม ส่วน Audio Encoder เราก็ไม่ต้องตั้งอะไรครับก็เป็นค่าเดิมของมันไปนะครับ ถัดลงมานะครับในส่วน Video Encoder ตรงนี้นะครับผมก็จะแนะนำอยู่หลักๆ2ตัวนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับ H264 ตรงนี้นะครับกับ X264 นะครับ ในตัว H264 อันนี้นะครับก็คือ encoder ของการ์ดจอนั่นเองนะครับผม ส่วนในตัว X264 อันล่างนี้นะครับก็คือ encoder ของตัว CPU เนาะถ้าใครเนี่ยมี CPU ที่แรงมากๆเนี่ยก็ให้เลือกเป็น X264 นะครับแต่ถ้าใคร CPU ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เนี่ยก็ให้เลือกเป็น encoder ของการ์ดจอนะครับผมก็คืออันนี้นั่นเองนะครับ H264 นะครับผม ซึ่งชื่อข้างหน้าเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับผมให้สังเกตแค่รหัสด้านหลังนะครับที่เป็น H264 เนาะถ้าใครเป็นการ์ดจอ NVIDIA เหมือนผมเนี่ยมันก็จะขึ้นชื่อแบบเดียวกับผมนะครับแต่ถ้าใครเป็นการ์ดจอ AMD หรือการ์ดจออื่นค่ายอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นชื่ออื่นนะครับก็สังเกตแค่ตัวหลังนะครับที่เป็น H264 นะครับก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับผมก็ลองใช้ลองปรับใช้กันดูนะครับเพราะว่าแต่ละเครื่องเนี่ยก็มีประสิทธิภาพที่ไม่เท่ากันนะครับผม ในส่วนตรงนี้เนี่ยผมก็จะเลือกเป็น H264 นะครับผม ถัดลงมานะครับมาดู encoder setting นะครับผมนี่มาดูที่ rate control นะครับก็ให้เลือกเป็น CBR นะครับส่วน bitrate ตรงนี้นะครับผมถ้าใครใช้จอ 1080 หรือ Full HD แบบผมเนี่ยก็ให้เลือกตั้งค่า bitrate ระหว่าง 6,000 นะครับถึง 9,000 นะครับเพื่อความคมชัดนะครับผม ส่วนขนาดหน้าจออื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าต้องปรับประมาณไหนนะฮะ ในส่วนตรงนี้ผมก็จะตั้งเป็น 9,000 แบบนี้นะครับส่วน keyframe interval เนี่ยก็เปลี่ยนจาก 0 เป็น 2 นะครับผมซึ่งถ้าใครตั้งเป็น 0 เนี่ยมันก็จะปรับเป็นออโต้เนาะมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมแต่ถ้าใครปรับเป็น 2 แล้วเนี่ยมันก็จะคงที่เท่าเดิมตลอดนะครับปรับเป็น 2 ตามผมได้เลยนะครับ ส่วน preset ตรงนี้นะครับผมถ้าใครอยากได้ภาพที่ความคมชัดสูงๆเลยเนี่ยก็ให้เลือกเป็น slow นะครับผมมันก็จะได้คุณภาพที่ดีมากๆนะครับผมถ้าใครอยากได้ดีสุดเลยก็กดอันล่างสุดไปเลยนะครับแต่ถ้าใครเครื่องไม่ไหวนะครับก็ค่อยๆปรับขึ้นมานะครับให้เป็น medium ก็ได้นะครับเป็น fast faster ก็ได้นะครับก็ลองปรับใช้กันดูนะครับผมเพราะว่าเครื่องแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ แต่ในส่วนตรงนี้ผมก็จะตั้งเป็น slow นะครับ ก็คือ good quality นะครับ ต่อไป tuning นะครับผม tuning ตรงนี้ก็เป็น high quality นะครับ ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็กด apply ไปได้เลยนะครับ มาที่เมนูถัดไปนะครับ เมนู recording นะครับผมอันนี้ก็คือเมนูของคนที่อยากอัดหน้าจอเอาไว้ตัดต่ออะไรอย่างนี้ อัดเกมเอาไว้ตัดต่อนะครับ ไม่ใช่เป็นการสตรีมมิ่งนะครับ ในส่วนตรงนี้นะฮะ ก็คือ type เนี่ยก็ให้เป็น standard นะครับผมตั้งเป็น standard ไปนะครับ ในช่องแรกตรงนี้นะครับผมก็คือพื้นที่จัดเก็บไฟล์วิดีโอของเรานะครับ ว่าเราจะเก็บไฟล์วิดีโอของเราเนี่ยไว้ในที่ไหนไว้ในโฟลเดอร์ไหนเนาะดั้งเดิมของโปรแกรมเนี่ยโปรแกรมก็จะตั้งไว้ให้เก็บไว้ที่ โฟลเดอร์ของวิดีโอนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากเซฟไฟล์วิดีโอไว้ที่โฟลเดอร์อื่นก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเซฟไว้โฟลเดอร์ไหนได้ไหนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ในส่วนตรงนี้เนี่ยผมก็จะตั้งตามเดิมนะครับผมก็คือค่า default ของเขานั่นเองนะครับ พอตั้งได้แล้วก็กด select folder นะครับ ถัดลงมานะครับผมเป็น recording format นะครับ ตรงนี้ก็ให้เราตั้ง recording format เป็นตัว MP4 นะครับ MPEG-4 ตรงนี้นะครับผมหรือว่าจะเป็น QuickTime ที่เป็นสกุล MOV ก็ได้นะครับผมก็แนะนำอยู่ 2 ตัวนี้นะครับ โดยส่วนตัวผมก็จะตั้งเป็นตัว QuickTime นะครับ ก็คือ MOV เนาะต่อไปก็เป็นตัว Video Encoder นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมถ้าเป็น H264 ก็คือตัวการ์ดจอนะครับ ถ้าเป็นตัว X264 ก็คือตัว CPU เนาะ ถ้าใครอยากให้การ์ดจอประมวลผลก็กด H264 นะครับ แต่ถ้าใคร CPU แรงๆเนี่ยก็เป็น X264 ได้นะครับในส่วนตรงนี้ผมก็จะตั้งเป็น H264 นะครับ ส่วน Audio Encoder ก็ตั้งเหมือนเดิมนะครับผมก็คือตัว FFmpeg ตรงนี้นะครับ ส่วน Audio Track นะครับก็ให้เลือกติ๊กเป็น2 track นะครับก็คือ 1 กับ 2 นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมนี่ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นหน้าต่างของ encoder setting นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ค่า rate control เนี่ยตั้งเป็น CBR นะครับ ส่วน bitrate อันนี้เนี่ยผมแนะนำให้ตั้งสูงๆได้เลยนะครับ จะตั้งได้จนถึง 100,000 หรือ 200,000 เลยก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้แค่ไม่เกิน 50,000 ก็พอนะครับ 50,000 นี้ก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับผม ซึ่งถามว่า bitrate คืออะไรนะครับผม bitrate เนี่ยคือขนาดไฟล์ภาพนะครับต่อ 1 วินาทีนะครับผม เพราะมันขึ้นว่า gigabit per sec นะครับ 1 ภาพต่อวินาทีเนี่ยเราจะตั้งขนาดภาพนั้นเนี่ยอยู่ที่กี่กิกะบิตนะครับในส่วนตรงนี้ผมตั้งเป็น 50,000 กิกะบิตเนาะ ถ้ายิ่งตั้งเยอะเนี่ยขนาดไฟล์ที่เราอัดมาเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันก็จะกินทรัพยากรเครื่องมากนะครับผม ซึ่งก็แล้วแต่เครื่องของทุกคนนะครับว่าเราจะตั้งเป็นเท่าไหร่นะครับ จะอยู่ที่ 9,000 ก็ได้นะครับ 12,000 ก็ได้หรือ 20,000 30,000 ก็ได้นะครับ หรือใครอยากลองทะลุ 100,000 กิกะบิต per sec เนี่ยก็ลองได้นะครับผม เพราะว่าถ้าเราเนี่ยเซฟไฟล์ขนาดใหญ่เท่าไหร่เนี่ยโอกาสของภาพที่มันชัดเนี่ยมันก็จะมีมากใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าใครไม่เห็นภาพเนี่ยผมก็จะขึ้นภาพให้ดูนะครับระหว่าง 9,000 bitrate 30,000 bitrate กับ 50,000 bitrate เนี่ยมันต่างกันอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองขึ้นภาพให้ดูนะครับก็ให้ทุกคนลองดูกันเองนะครับว่า bitrate เยอะ bitrate น้อยเนี่ยต่างกันอย่างไรนะครับ
He's gonna kill me! Can you please give me a ride? I can't do it. I can't marry him.
All right, come on. I got you.
Just get me out of here, please. I live in Vinewood Hills, Campbell Hill Drive. Oh, God, thank you so much. I was starting to think nobody was going to stop. People see a girl.
ส่วนต่อไปนะครับผมเป็นส่วน keyframe interval นะครับก็ให้ปรับเป็น 2 นะครับผมต่อมาหัวข้อ preset ตรงนี้นะครับผมมาดูที่หัวข้อ preset นะครับมันก็จะมีตั้งแต่ fastest ไปจนถึง slowest ตรงนี้นะฮะซึ่งตัว fastest ตรงนี้เนี่ยมันคือการที่โปรแกรมเนี่ยมันประมวลผลไวมากนะครับไม่กินทรัพยากรจนเกินไปนะครับแต่มันก็จะแลกมากับ quality ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าใครอยากได้ quality สูงๆ quality ดีๆเลยเนี่ยก็ให้ปรับเป็น slow นะครับแต่มันก็จะกินทรัพยากรเครื่องนิดนึงนะครับในส่วนตรงนี้ผมก็จะตั้งเป็น slow นะครับก็คือ good quality เนาะ ก็เปรียบเสมือนเราทำงานช้าๆเนี่ยเราก็จะได้งานที่ประณีตมากกว่าทำงานเร็วๆใช่ไหมครับ ในอันนี้ก็แบบเดียวกันเลยนะครับผมปรับเป็น slow นะครับผมแล้วก็ good quality เนาะ ซึ่งใครอยากตั้งตามผมก็ได้นะครับผมก็ลองตั้งดูนะครับหรือว่าใครอยากตั้งเกินไปกับผมก็ได้นะครับก็คือ slowest ไปเลยนะครับถ้าเครื่องใครแรงๆมากๆอะไรเงี้ยการ์ดจอสูงๆ CPU แรงๆอะไรเงี้ยเนาะแต่ถ้าใครเนี่ยอัดไปแล้วเนี่ยเล่นเกมไม่กระตุกเลยแต่กลับมาดูคลิปแล้วคลิปกระตุกอย่างเงี้ยก็ให้ปรับเป็น fast หรือ faster fastest ก็ได้นะครับเพราะว่าแต่ละเครื่องก็ความเร็วไม่เท่ากันเนาะเลือกไปนะครับเป็น slow good quality เนาะ ต่อไป tuning ก็ high quality นะครับส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ตั้งค่าแบบเดิมไปนะครับผมจากนั้นเนี่ยกด apply ไปเลยครับ1ทีนะฮะ ในเมนู audio ตรงนี้เนี่ยก็ general เราก็ตั้งเป็น 48 Hz นะครับผมให้สูงที่สุดเลยเนาะ ส่วน Channel เนี่ยก็ตั้งเป็น Stereo เนาะจะได้แยกเสียงซ้ายขวานะครับ ถัดมานะครับที่ Desktop Audio ตรงนี้เนี่ยก็ให้ตั้งเป็น Default ไปนะครับผมจะได้เหมือนกับเครื่องที่เราได้ยินนะครับ ถัดลงมาอีก2ตัวนะครับที่เขียนว่า Mix ตรงนี้นะครับก็คือตัวไมโครโฟนของเรานั่นเองนะครับมันจะเขียนว่า Disable อยู่ปิดอยู่เนาะเราก็เปลี่ยนเป็นไมโครโฟนที่เราใช้งานอยู่นะครับผมในส่วนตรงนี้ผมก็จะเป็น Fifine K690 เนาะก็เลือกไปเลยนะครับผม พอเลือกไปแล้วเนี่ยก็กด Apply ได้เลยนะครับ ถัดมามาที่เมนูถัดไปนะครับ เมนูวิดีโอนั่นเองนะครับ ที่ช่องแรกตรงนี้นะครับ Base นะครับผม Base Resolution ตรงนี้นะครับ ก็ให้ตั้งเป็นค่าหน้าจอของเรานะครับ ว่าเราใช้จออะไรอยู่นะครับ ในส่วนตรงนี้ผมใช้จอ Full HD นะก็คือ 1920 x 1080 ก็ให้เลือกไปนะครับ แต่ถ้าใครใช้จอ 2K 4K ก็เลือกตามขนาดจอของเพื่อนๆได้นะครับ ถัดมาที่ Output Resolution นะครับผมก็คือวิดีโอที่จะส่งออกไปเนี่ยจะขนาดเท่าไหร่นะครับผมจะเป็น 1920 ไหมหรือว่าจะน้อยกว่านั้นอะไรอย่างนี้ ก็ให้เราทุกคนตั้งไปนะครับผมก็จะตั้งเป็น 1920 x 1080 เนาะส่วนอันสุดท้ายตรงนี้นะครับก็เป็นตัว frame rate ของเรานะครับว่าเราจะใช้กี่ frame rate นะครับในคลิปวิดีโอที่เราอัดนะครับในส่วนตรงนี้ผมก็จะอัดแค่ 60 frame rate เนาะผมก็ตั้งเป็น 60 frame rate นะฮะพอตั้งเสร็จแล้วเนี่ยก็กด Apply ได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ไปดูที่เมนูถัดไปเลยนะครับก็คือเมนู Hotkey นั่นเองเนาะในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีหลักๆอยู่ 2 หัวข้อนะครับผมก็คือหัวข้อ Streaming กับหัวข้อ Recording เนาะซึ่งในหัวข้อ Streaming เนี่ยก็จะมี Start Streaming กับ Stop Streaming นะครับผมก็ให้เราเลือกไปเลยนะครับว่าเราจะกดปุ่ม Start Streaming ที่ปุ่มไหนนะครับและ Stop Streaming ที่ปุ่มไหนนะครับในส่วนตรงนี้ผมก็จะตั้งเป็น F9 เนาะก็คือกดไปอย่างนี้แล้วก็กดที่แป้นพิมพ์เป็น F9 นะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็ Stop เป็น F10 นะครับ ส่วน Start Recording ก็ F11 และ F12 อย่างนี้นะครับใครอยากตั้งตามผมก็ตั้งได้นะครับ ในส่วนอื่นก็มีเยอะแยะมากมายนะครับให้กดเซตนะครับก็ลองดูนะครับว่าเราจะใช้ Hotkey กับคำสั่งไหนบ้างนะฮะพอเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับหัวข้ออื่นๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็กดโอเคไปเลยครับผมพอกดโอเคมาแล้วเนี่ยเหมือนจะเสร็จแล้วใช่ไหมครับแต่ยังไม่เสร็จดีนะครับผมก็ยังมีการ setting ไมโครโฟนกับ setting track เสียงอีกนะครับผมก็คือให้เรามากดที่ตรงนี้นะครับที่จุด 3 จุดตรงตัวไมโครโฟนตรงนี้นะครับกดเลยนะครับคลิกซ้ายนะครับกดไป1ครั้งนะฮะ แล้วก็เลือกไปที่ Advanced Audio Property ตรงนี้นะครับผมกดไปเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยในหน้าต่างนี้เนี่ยมันก็จะมีเสียงอยู่ 2 ตัวนะครับก็คือ Desktop Audio กับ Microphone Aux ตรงนี้นะครับผมในตัว Desktop Audio อันนี้นะครับก็ให้เรามาดูที่ตัวด้านหลังตรงนี้นะครับที่เป็นหัวข้อ Track นะครับก็ให้เราติ๊กแค่ 1 อันเดียวนะครับอันอื่นเนี่ยไม่ต้องติ๊กนะครับติ๊กออกไปให้หมดนะครับ ส่วนไมโครโฟนเนี่ยก็ให้เรามาดูที่ด้านหลังเหมือนกันนะครับ Track นะครับก็ให้ติ๊กเฉพาะ track ที่2นะครับ track อื่นเนี่ยติ๊กออกให้หมดนะครับผม พอได้แบบนี้แล้วเนี่ยกด close ไปเลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการ setting ตัวโปรแกรม OBS Studio เนาะ ก็ถ้าใครอยากสตรีมมิ่งเนี่ยก็กดไปที่ Start Streaming ตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนใครอยากอัดหน้าจออย่างเดียวเนี่ยเอาไว้ตัดต่อต่อเนี่ยก็กดไปที่ Start Recording ตรงนี้นะครับ หรือเพื่อนๆจะกดคีย์ลัดที่เราเซตมาเมื่อกี้นี้ก็ได้นะครับ ที่เป็น Start Stream ก็คือ F9 เนาะกับ Stop ก็คือ F10 หรือ Record นี่ก็เป็น F11 F12 นะครับที่เซตมาเมื่อกี้นี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆเซตตามผมนะครับ ก็สามารถกดตามผมได้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้ผมก็จะสาธิตให้ดูไม่ได้นะครับผมเพราะว่าผมอัดหน้าจออยู่เนาะจะอัดซ้อนกันไม่ได้นะฮะ ซึ่งถ้าใครกด Start Streaming ไปแล้วเนี่ย หรือ Start Recording ไปแล้วเนี่ย อย่าลืมมากดหยุดด้วยนะครับ ซึ่งไฟล์ Recording ที่เรากดอัดไปเนี่ย มันก็จะไปอยู่ใน This PC ของเรานะครับมาเดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ดูนะครับว่ามันอยู่ที่ไหนนะฮะ กดไปที่ This PC นะครับผมเปิดขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ตัววิดีโอตรงนี้นะครับผมนี่กดไปเลยนะครับวิดีโอนะฮะ นี่ไฟล์วิดีโอที่เราอัดมาทั้งหมดเนี่ยมันก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ นี่อย่างเช่นอันนี้นะครับผมนี่ที่อัดมานะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใครชื่นชอบอย่างไรเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง GoriKingChannel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเนาะโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ ขอให้สนุกกับการอัดหน้าจอกันนะครับผม